สวัสดีคุณกุมแม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 85 ชาวลัคนาราศีกุมนะคะผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมในช่วงลูปครึ่งหลังของพฤศจิกา64 กันดีกว่าว่า คุณกุมที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วกับคุณกุมที่โสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่อยากรู้พลังงานของคนรอบตัวอยากเช็คพลังงานของคนรอบตัว เพื่อปรับแล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ ในการที่จะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้เขารู้เรานะคะ ทั้งเจ้านายนะ พลังงานของเจ้านาย พลังงานของลูกน้องรุ่นน้องนะคะหุ้นส่วน คนคุย แฟน คนในครอบครัวนะคะ คู่ชีวิตนะแม่มดSARAHบอกพลังงานคนเหล่านี้จากรูปเท่านั้น แล้วคุณกุมไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยแม่มดจะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณกุมให้คุณกุมฟังเองนะคะ ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดSARAHในเพจแม่มดSARAHสัก 5 รีวิวจากเกือบ 400 รีวิว แล้วค่อยจอง inbox มานะคะ จองคิวมา หรือใน ID Line ด้านบนนะคะ ชาวกุมที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วจะเป็นไงบ้างนะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ใบแรก Queen of Wands ก็พลังงานคุณกุมก็ค่อนข้างดูดีนะคะ ในแง่ของส่วนตัวเป็นพลังงานตัวแทนของคุณนะ สองเหรียญ คุณกุมน่าจะต้องกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างเรื่อง relationship สามไม้เท้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เจอรักซ้อนปิดบังซ่อนเร้นหรือไปโป๊มาได้ว่าเขาไม่ได้มีคุณกุมคนเดียวห้าดาบคุณกุมอาจจะเคยโดนเทมาก่อนหน้านี้ แล้วหรือกำลังตัดสินใจจะเทใครบางคนนะคะห้าเหรียญกับคนที่มีความไม่ชัดเจนนะมามาไปไปหายหายหรือคนที่เขาหายไปจากเรา แล้วก็คุณกุมอาจจะตัดสินใจที่กำลังจะบล็อกก็ได้นะคะ10ถ้วย คนมีครอบครัว คุณกุมอาจจะมีครอบครัว แล้วมีคนเข้ามาขายขนมจีบทำให้คุณกุมประสบปัญหาครอบครัวนะคะ หรือคุณกุมเข้าไปนะได้เจอกับใครบางคนแล้วเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วทำให้คุณกุมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาจจะต้องตัดจบเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะคะ Queen of Swords การตัดจบ การยื่นคำขาด หรือเขาอาจจะโดนคนของเขายื่นคำขาดแล้วเขาหายไปจากคุณก็ได้นะคะสี่ไม้เท้า คนมีครอบครัวคนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีแฟนมานาน แล้วคบกันมานานแล้วนะคะหกไม้เท้า หรือคุณกับเขาเนี่ยคบกันมานานแล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์เขาจะตัดสินใจเลือกคุณกุมก็ได้ เพราะว่าเขารู้จักคุณดีที่สุดนะคะ Queen of Cups คุณกุมค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็เครียดเรื่องนี้นะคะ ห้าไม้เท้าคุณกับเขามีปากเสียงกันแน่นอนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกสักใบ The Sun แม่ว่าคุณกุมน่าจะคิดออกว่าจะจัดการยังไงกับคนคนนี้ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีกุม ขอบคุณ 91,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณคุณกุมที่แชร์คลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณหลายร้อยรีวิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งรีวิวแม่ดีมากใน EP ที่ผ่านมานะคะ 8ถ้วย คุณกุมอาจจะหันหลังให้กับความรักครั้งนี้ เพราะว่าเขาอาจจะนอกใจแล้วคุณกุมอาจจะไม่รับเลยนะคะ 4เหรียญ หลังจากหันหลังแล้วก็ยังคิดถึงยังรักอยู่แหละนะคะ แต่ว่ามันเจ็บเกินให้อภัยจริงๆ Wisdom จักรวาลบอกให้คุณใช้สติปัญญาในการพิจารณาคนคนนี้ว่าเขาอะซื่อสัตย์ไหม รักเดียวใจเดียวไหม หรือรักคุณจริงหรือเปล่า หรือว่ารักตัวเองนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนคุยนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ New Love คุณกุมอาจจะอยากได้ความรักใหม่ที่มันใช่จริงๆ หรือในทางกลับกันเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วเขามีพลังงานแบบนี้ก็เลยไปต่อไม่ได้ Love yourself first เนี่ยคือว่าถึงแม้ว่ามันจะเข้าขั้นไปถึงที่ว่าคุณกุมรักเขาแล้วแต่ถ้าคุณกุมรักตัวเองคุณกุมก็คงจะไม่ให้ใครมาซ้อนแน่นอนนะคะ Retreat เป็นระยะ เก็บตัวเก็บใจเพราะว่าคุณกุมน่าจะไปเจอใครที่มีครอบครัวมีเจ้าของแล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือคุณกุมเองนั่นแหละที่ทำให้ทุกอย่างมันพังเพราะว่าเจ้าชู้แล้วก็คนของคุณจับได้ แล้วเขาอาจจะห่างไปหายไปก็ได้นะคะ ชาวกุมและชาวสองนะ ถ้าอยากรู้ว่ากรณีเนี้ยเขาอะไรยังไงกับคุณกันแน่เขาต้องการอะไรจากนี้ไปเขาจะทำยังไงเขาจะกลับมาไหมนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นด้วยไพ่สำรับนี้ ที่ทำให้แม่มดได้รีวิวดีมากๆ เราไม่อ่านรีวิวแม่มดสัก4-5รีวิว คุณจะอยากปรึกษาแม่มดSARAHนะคะ inbox มาในเพจหรือ ID Line ด้านบนนะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร บางทีคุณกับเขาอาจจะยังต้องเจอกันด้วยงาน แต่ในเรื่อง relationship น่าจะไปต่อไม่ได้ เพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงาน ของชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะคะ ชาวกุมที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภานะคะ ในช่วงลูปครึ่งหลังของพฤศจิกา 64 นี้นะสำหรับชาวกุมที่โสดแล้วอยากรู้พลังงานของคนรอบตัวเพื่อจะได้ วางกลยุทธ์ในปีใหม่จะได้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลย ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนสัก 5 รีวิวจากเกือบ 400 รีวิว คุณจะอยากปรึกษาแม่มดSARAHนะคะ แล้วก็พลังงานทั้งหมดเป็นพลังงานของเจ้านายก็ได้ ลูกน้องก็ได้ รุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้ หุ้นส่วนก็ได้นะคะ คนที่ เป็นลูกหนี้ก็ได้นะคะ หรือคนที่คิดว่าจะคุยต่อหรือไม่คุยก็ได้นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีธนูที่โสดว่าราศีกุมที่โสดว่าจะเป็นยังไงนะ5ถ้วย คุณกุมจะต้องจบทั้งที่ยังรักอยู่ จบทั้งที่ยังแบบ ยัง เขาเรียกว่ายังคนที่ จบทั้งที่เราก็เจ็บด้วยนะแม่มดพูดงี้ดีกว่า2เหรียญนะคะ เป็นพลังงานที่คุณกุมต้องตัดสินใจที่จะเลือก จบทั้งที่ไม่ได้อยากจะจบเลยนะ2ไม้เท้า เพราะว่ามีใครบางคนมีมากกว่า2คนคุย2คนนะคะ Page of Swords แล้วคุณกับเขามีปัญหาปากเสียงกันแน่นอนในแง่ความไม่ชัดเจน9ถ้วย มีใครบางคนทำลับหลังใครบางคน มีใครบางคนไม่ได้ซื่อสัตย์แล้วก็เจ้าเล่ห์นะคะ10เหรียญ มีใครบางคนมีครอบครัวแล้วนะ แต่งงานแล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะ Death แล้วก็จบ เจ็บแบบจบจบจบแบบเจ็บๆนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมที่โสด คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น แม่มดขอบคุณ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณคุณกุมที่แชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณรีวิวดีๆใน EP ที่ผ่านมาที่เขียนให้แม่มดดีมากๆเลยนะในเพจนะคะ Strength คุณได้ Strength จักรวาลบอกให้คุณยังไงต้องเข้มแข็งแล้วไปต่อนะคะ ต้องไปต่อนะ Power คนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว คนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้คุณเจ็บ Eight of Cups คนที่ลับหลังใครบางคนมาบริหารเสน่ห์กับชาวลัคนาราศีกุม และในบางคู่บางคนอาจจะมีการกลับมาของคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกุมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ในช่วงหลุดครึ่งหลังของพฤศจิกา64 very soon อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนเร็วๆนี้นะคะ หรือมีการเข้ามาของใครบางคนเร็วๆนี้ที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ Playfulness และเขาเป็นคนรักสนุกนะคะ บริหารเสน่ห์ปิดบังซ่อนเร้น Children เขาเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆ ก็ให้ระวังไว้แล้วกันว่าเขาจะไว้ใจไม่ได้นะคะ ชาวกุมแล้วก็ชาวส่องนะ ที่โสดนะคะ อยากรู้ว่าอะไรยังไงเขาจะตัดสินใจยังไงแล้วคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมาคุยเจรจากันไหมหรือคุณกับเขาจะได้คบกันไหมแม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นคุณกุมไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลย ลองเข้าไปอ่านรีวิวมุสราดูก่อนนะคะ สัก5รีวิวจากหลายร้อยรีวิว แม่มดได้จากไพ่สำหรับนี้แหละนะเพราะเป็นรีวิวเป็นไพ่ของครูบาอาจารย์แม่มดนะคะ แล้วสามารถบอกพลังงานด้าน dark ได้ลึกสุดๆเลยนะคะ คุณกุมปวดใจเพราะคนคนนี้ แล้วก็เลยโสดเพราะว่าอาจจะโดนเท หรืออาจจะเทเขาก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกุม เจอกัน EP หน้านะกุมี่บรุย